โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรียุทธพลฟักมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอำนาจศรีตระกูลวงศ์ นางลัคนาชาวโพทอง นางสุภวรรณสุภา และนางสาวปรียาพรสะสม รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 86 คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 336 คน ระดับประถมศึกษา 1,371 คน รวมจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 ทั้งสิ้น 1,707 คน โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ภายใต้นโยบายต่างๆ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1ดังต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการ จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อวางแผนงาน สร้างแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน จัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบ และวางแผนการเรียนรู้ให้กับนักเรียนที่เป็นบุตรหลานได้อย่างเหมาะสม ครูประจำชั้นและครูที่ปรึกษา จัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อพบนักเรียนของตนอย่างใกล้ชิด สร้างบรรยากาศแห่งการมีสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างกันทั้งครูและนักเรียน โรงเรียนจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ ลงในโปรแกรมระบบบริหารจัดการสารสนเทศของสถานศึกษา อย่างมีคุณภาพ เป็นปัจจุบัน รวมทั้งยังมีการทำความสะอาด จัดระเบียบ ตกแต่งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ให้มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และน่าอยู่ 2. ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนได้เตรียมความพร้อม ดำเนินการตรวจสอบอาคารเรียน สิ่งก่อสร้าง ปรับปรุงซ่อมแซม ให้มีสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ มีการประสานหน่วยดับเพลิง เทศบาลเมืองน่าน มาช่วยล้างบริเวณโรงเรียน ร่วมกันกับครูและบุคลากร ก่อนเปิดภาคเรียน ดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงห้องน้ำ ห้องส้วม ที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีป้ายสัญลักษณ์ บอกห้องน้ำชายหญิง อย่างชัดเจน มีการดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน มีระบบตัดไฟฟ้าลัดวงจร ติดตั้งสัญญาณเตือนภัย และถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน พร้อมตรวจสอบสภาพอย่างสม่ำเสมอ มีครูเวรประจำวันรับส่งนักเรียนที่ประตูโรงเรียนทั้งช่วงเช้าและหลังเลิกเรียน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ร่วมกับตำรวจจราจร มาอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนักเรียนข้ามทางม้าลาย แจ้งผู้ปกครอง คนขับรถรับส่งนักเรียนให้ปฏิบัติตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนน โรงเรียนได้ประกาศเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธ ปลอดยาเสพติด และสารเสพติดทุกชนิด 3. ด้านครูผู้สอน ครูประจำชั้น จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน เป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อย เป็นประจำทุกภาคเรียน มีการจัดประชุมฝ่ายวิชาการ เพื่อกำหนดโครงสร้างหลักสูตร จัดทำตารางเรียน ตารางสอน กำหนดขอบข่ายงาน และจัดทำแผนการดำเนินกิจกรรม ประจำภาคเรียน 4. ด้านผู้เรียน นักเรียนทุกคนมีทรงผม เครื่องแต่งกาย เครื่องเขียน แบบเรียน และเครื่องใช้ต่างๆ ถูกต้องตามที่โรงเรียนกำหนด ประพฤติตนตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของกระทรวงศึกษาธิการ มีความสุภาพอ่อนโยน มีสัมมาคารวะต่อบุคคลทั่วไป ปฏิบัติตนเหมาะสมตามวัย เพศ และสถานภาพแห่งตน อีกทั้งยังพัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และความรู้ความสามารถ 5. ด้านนโยบายเรียนฟรี 15 ปี การจัดอาหารกลางวัน โรงเรียนได้ให้ผู้ประกอบการอาหารและร้านค้า เน้นเรื่องความสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีคุณภาพ ปฏิบัติตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข และข้อตกลงต่างๆของโรงเรียน งดปรุงอาหาร จำหน่าย ขนม และเครื่องดื่ม ที่มีส่วนผสมของสารเสพติดทุกชนิด โครงการอาหารเสริม นมโรงเรียน ให้นักเรียนดื่มนม พร้อมทั้งขนมว่างในทุกวัน ทางโรงเรียนมีการจัดสรรเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน รวมถึงหนังสือ และแบบฝึกทักษะในทุกรายวิชา ให้กับนักเรียนครบทุกคน 6. นโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในโครงการห้องน้ำนักเรียนเปลี่ยนเป็นห้องน้ำครู สุขาดี มีความสุข โดยโรงเรียนมีมาตรการดูแลรักษาความสะอาด ปรับปรุง ซ่อมแซมห้องน้ำทุกห้อง ให้อยู่ในสภาพดีมาอย่างต่อเนื่อง เน้น 5+1 สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ สวยงาม และสว่าง โรงเรียนติดตั้งกล้องวงจรปิดบนอาคารเรียนต่างๆ และรอบๆบริเวณโรงเรียน จัดนักการภารโรงให้คอยดูแลโรงเรียนในช่วงวันหยุดราชการ ทั้งกลางวันและกลางคืน มีการตรวจตราบริเวณโรงเรียนอย่างเข้มงวด มีกลุ่มไลน์ไว้ติดต่อสื่อสาร สามารถตรวจความเรียบร้อยจากกล้องวงจรปิดทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา 7. ด้านนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าออกสถานศึกษา ทั้งผู้มาติดต่อราชการ ผู้ปกครองนักเรียน หรือบุคคลภายนอกอื่น ๆ ที่จะเข้ามาภายในสถานศึกษาอย่างเข้มงวด จัดทำแผนเผชิญอุบัติภัยและภัยธรรมชาติ มีการซ้อมกิจกรรมหนีไฟและแผ่นดินไหว อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง 8. ด้านนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1โรงเรียนจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายตามหลักสูตร ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้ตามความถนัด ตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียน มีห้องเรียนพิเศษ MEP ห้องเรียน SMT ห้องเรียนพลัง10 จัดค่ายส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามแนวพหุปัญญา และส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในโอกาสต่างๆอยู่เสมอ เน้นการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ร่วมประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียน โดยใช้แบบประเมินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 นำผลการประเมินมาพัฒนานักเรียน รายคน และรายห้องเรียน มีโครงการพัฒนาทักษะความสามารถตามกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณ การสื่อสารภาษาอังกฤษ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอย โดยใช้กิจกรรมซ่อมเสริมที่เหมาะสมกับศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียน เช่นกิจกรรมพิเศษ เสริมแบบฝึก ใบงานเพิ่มเติม โดยครูประจำชั้น ประสานผู้ปกครอง ร่วมกันพัฒนานักเรียน ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร เป็นองค์กรคุณภาพแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1 องค์กรแห่งนวัตกรรม ผู้เรียนมีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข